พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า การยึดมั่นถือมั่นในวัตถุสิ่งของ หรือสมมุติทั้งหลายบนโลกนี้ เป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ เมื่อเราหลงในทรัพย์สิน เงินทอง เกียรติยศ หรือแม้แต่ร่างกายนี้ จิตก็ถูกผูกมัดด้วยความอยาก ความหวงแหน และความกลัวจะสูญเสีย ยิ่งยึดมั่นมากเท่าไหร่ ทุกข์ก็หนักมากเท่านั้น เพราะสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ผู้ที่ไม่เห็นความจริงนี้ย่อมเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่สิ้นสุด แต่ผู้ที่รู้จักปล่อยวาง เข้าใจในความไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ย่อมพ้นจากเครื่องพันธนาการทั้งปวง นี่คือหนทางที่พระพุทธองค์ชี้ไว้ เพื่อให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ และเข้าถึงความสงบอันแท้จริง